มันงามแท้เนี่ย
มึงดู
คุณนะ
มึงดูขาดู
โอ้ย
ก็เดินมาอ่อนซ้อนแท้ มึงดูดอกนี่ดู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ความดู
ดูขาเนี่ย
มึงดู อ้าวมาดอกไงดอกโตแถบพุ่นน่ะ
โอ้ย
มึงดู
จับมาทางนี้ก็เห็นอีก คุณนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมึงดู
โอ้
โอ้ย
นี่ เห็ดหนังไก่จ้ะ
สวยๆโอ้ย
นี่เห็ดหนังไก่
งาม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 มัน
เอาไปซุปแซ่บ เอาเก็บเลยลูกเก็บเลย
ว่ามันพักเหนื่อยพักเบรกที่หาเห็ดแต่
เอามา
พี่น้องเอ้ยเขาก็สิมาหาเก็บเห็ดแต่ขาเหลือง นี่ ผู้แม่นำไปละพี่มา กับผู้น้องไง มีแสงแดดให้เยอะท้องฟ้าน้อยนึง พี่น้องเอ้ย คนนะบรรยากาศ เงียบๆพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้เขาสิมาหาหยังไงแม่
หาเห็ดแต่ขาเหลืองจ้ามื้อนี้
เอ้ย
พากันลุยเก็บเห็ดแต่ขาเหลืองเก็บแต่เห็ดทั่วหลาย
<laughs> ผู้ลงคนก็ว่าเอ้ยมาเก็บมาเก็บเห็ดอย่างอื่นแน่
เห็ดแต่ขาเหลืองก็มี ยังบ่สามารถเก็บ มื้อนี้ล่ะสิลุยกันเก็บเห็ดแต่ขาเหลืองแล้วมานี่เด้อ มาเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลาย
เออ
เดี๋ยวรุ่นกันเอา ไปทางนี้ลูก
ดุกติเจสันเอ้ย
ไปใกล้ๆคุณ
เด็กพี่น้องเอ้ยได้แล้ว นี่น้อยยัง
ยังมีให้อยู่
<laughs> มาเก็บ ช่วงเดือน
โอ้มันยังนั่นอยู่งาม นี่
คุณนะ
โอ้
นี่น้อยเนาะมึงอีกก็ได้ เดี๋ยวเขาไปหาอยู่ในป่าลึกๆพุ่นนะแม่
เขาค่อยไปตัดเอาอยู่บ้านนะลุงนะ ไป
พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งความสวยงามของเห็ดนี่พี่น้อง สวยมากเลย ไปหาแม่เดี๋ยว เดิน วนหาเห็ดแต่พี่น้อง พุ่นนะมึงดู แต่หายากเนาะ สีใบไม้ก็ได้ <laughs> เอ้ยเนาะ เห็ดนี่ยังเห็ดนี่ยัง
เห็ดหนังแกะ
โอ้เห็ดหนังแกะเลยเห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่เต้
นี่ ยังมีให้เฮาอยู่
โอ้ย
นี่เห็ดหนังไก่จ้ะ
สวยสวยสวย
นี่
เห็ดหนังไก่
นี่เขาก็เอาขนนี่ออกนี่
โอ้นะ เอองามงามงาม
ซุปแซ่บ
ไปต่อโอ้ยยังมีอีกดีนะ พี่น้องเอ้ย อู้ งาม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 มึงดูพี่น้อง เห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่ มีให้เฮาอยู่
พูดนะ
นี่ อ่ะ
ได้กินอยู่เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่มันก็แซ่บด้วยแหละพี่น้อง
มาซุป
ไปซุปไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บคือกัน ฮะ ใส่ใส่ใส่ อู้ย
มันรอเรา
เห็ดแต่พี่น้องเอ้ย
มันรอเฮามาเอา
Boring. Boring.
นี่ เห็ดแต่ขาเหลืองมีอยู่จ้า ดอกใหญ่ๆนี่เห็นบ่ เดี๋ยวพวกเจ้าสิได้สะออนน้ำตัวข่อยเด้อบาทนี่
ดอกสวยๆพี่น้อง
Mama.
ฮะ ฮะ
มีอีกไหมลูกมีอีกไหม
Kom, ja.
นี่เห็นบ่
Kolla!
ไหน
Där!
ย่า
อู้ มันรอมันมี
เดี๋ยวดอกนี้ก่อนพี่น้อง
เยอะเลย
Jag hate this one.
อดไว้อดคุณนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับมา พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
Så stor.
โอ้ย เดี๋ยวเอาตรงนี้ ก่อน
Lite stor. Lite är stor.
ว้าย ข่อยอ่อนสอน
ตาย
พี่น้องมาดอกไงดอกโตแถบพุ่นน่ะ
โอ้ย
เด้อ
ทิตา
Oh my god!
โอ้ยห้องเลยลูกห้องเลย
Oh shit!
โอ้โห
อุ้ย ขา
Mama,
เกือบขึ้นมา
อย่า
det finns där också.
ย่า
อุ้ยเยอะ
พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
มาเก็บซอยกันมาเก็บซอยกัน
Där mamma.
บักหลามาแม่ลูกมาแม่
Där. Där.
ขอป้าได้ตื่นเต้นน้ำนั่นพี่น้อง
เก็บมานะโอ้ย ผู้แม่
ม่วนดิ ขอป้าเรามีความสุข
เฮ้ยผู้ลูกเก็บให้แม่ สวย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 ไปนะ หาหมดเนี่ยหามันอื่นอีก อู้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยมึงดูมึงดูมึงดูพี่น้องเอ้ย มึงดูมึงดูมึงดู มึงดู เอ้ยมึงนะ คุณนะ
เอาไปจ่ออย่าไปนั่น
Kolla!
โอ้ย
นี่ นี่นี่ เอา
เห็ดหนังไก่พี่น้องเอ้ย
เห็ดหนังไก่
โอ้ย
นี่เห็ดหนังไก่
งาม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 มัน
เอาไปซุปแซ่บ
Det är bara den.
เอาเก็บเลยลูกเก็บเลย เดี๋ยวแม่ไปทำความสะอาดที่บ้านเอา
โอ้แม่ตัดขาเนี่ยเห็นหนังไก่ได้ไหมเอ้ยน้ำมันสิบ่เกิดหายเอาอีกเลย เออ เห็นหนังไก่ตัดขาเลย คุณนะ คุณนะพี่น้อง ขางามไปเลยเนี่ยขา เอ้ย
เอาหวดหญ้า
นั่นแล้วก็ เฮ็ดดีๆนะสู
อ่ะมาให้มาม่าดู
คุณนะงามคักงามแน่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
มื้อนี้ข่อยสิไปซุปกินเด้อมื้อนี้นะเฮ็ดเป็นซุป
สุก
เมนูซุปเนาะลูกเนาะ
โอ้ย
ซุปเห็ด
คุณนะ โอ้ยงามงามงาม ไปมานะ
ไข่สดไข่สด
นี่มาหันอีกมาหันอีกมาหันอีก แม่นบ่บ่แม่นนั่นละ มุนละ ไปหาอย่างอื่นต่อไปพี่น้องเอ้ยอย่างต่อไป นะเห็นแต่ไก่เพี้ยนๆนะ
มันมีน้ำเลย
โอ้ยโอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งตรงข้ามน้ำเห็ดหนังไก่พี่น้อง
ไปเถอะ จะไปทาง ไปหาทางไป
เห็ดหนังไก่
เห็ดนังไก่
โอ้ยได้เขาก็หมานเห็ดหนังไก่แถบนั้นแม่เอ้ย เห็ดแต่ขาเหลือง ดอกสองดอก สวยอยู่
ดอกงามจังดิ
นี่ นี่น้อยเอาเปาะอยู่พี่น้องเอ้ย เดินต่อไป เขาจะไปหาฝูงใหญ่ <laughs> หวังว่ามันสิมีให้เฮาฝูงใหญ่ก็ได้ มีแต่น้ำหลายพี่น้องเอ้ย
ถึงละ ถึงไหมอ่ะ
ไป มา ไป เดินไปทางนั้นใช่ไปเลย
เว้นตา
โอ้ตีนข่อยเปียกแล้วตั้งแต่พี่น้องเอ้ย
จังไหนเนาะ
ไปไปพี่น้อง
Mamma?
เห็ดปลามันเยอะ
Kolla.
แม่เอ้ยนี่เด้เหยียบซะไม่เห็นนะ
ว้าย
อู
Där finns.
พออีแม่
้แม่เอ้ย
ว้า
โอ
ย้
ย
มัดท้ายไกลๆค่ะ
Jag hittar. Jag hittar.
เจสันดุกติกเจสัน
Oh.
พูดนะพี่น้อง
Oh my god!
พูดนะ
Mamma! Mamma!
ฮะโอ้ยว่ามันเถ่าแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ เห็ดอัน
Mamma?
ขาอย่างมัน
Kolla.
อดเอ้ยมึงดูขาดู
Kolla den.
งาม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 พี่น้อง เอ้ย
Kolla den, mamma.
บ่ได้กันไกลมา
ยอพี่ มาเสียมาเสียเด้อ
ขอไปตัดขาอยู่บ้านเด้อจ้ะเด้อ
มึงอันนี้ดูพี่น้องเอ้ย
มึงดู
มันงามแท้เนี่ย
มึงดู เอา
คุณนะ
มึงดูขาดู
โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง โอ้ย
มึงดูขาอดเดินมาอ่อนซ้อนแต่ มึงดูดอกนี่ดู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไหนมึงขามึงข้างหลัง
ทายแน่ทายแน่
คุณนะพี่น้องเอ้ย งาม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 เอ้ย ตัดตัด
คุณน่ะคุณน่ะ
Jag tar det nu.
ฮะ อันนั้นมันเอาไม่ได้หรอกมันนั้นอันนั้นไม่ได้
มันแก่แล้ว เอาเลยมันนะ โอ้ย
เว้ย มึงขาอย่างมางามแท้
มันอยู่ในต้นมอดเกิดขึ้นหมองต้นมอดได้ไหมเอ่ย
คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะ
มันเกิดขึ้นตรงต้นมอดได้โอ้แม่เอ่ยงามงามงาม
Upp.
โอ้ย นี่มาเนี่ย
โอ้ นี่เดมีอยู่นี่เด
Jag hittar.
ดุกติกเจสันดุกติก
ของหลานคือเก่งแท้
เฮ้ย
เบิ้งอีกดูเบิ้งให้แม่ดู
โอ้ยนะ
คุณน่ะ
มึงดูพี่น้องเอ้ยของป้างเนี่ย
มักขามันนี่แหละขาแซบเด้ขา
มึงป้าดู
คุณน่ะ
คุณนะ
เอาเบิ้งอีกดู นี่
เฮ้ยมันเป็นแต่เสียดายนะพี่น้องดูมันเถ่าแล้วมันจน
กินหมกเขาก็กินหมกเอา
สวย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 พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย สวยสวยสวย ขาอวบๆใหญ่ๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
Oh
คุณนะ
no.
ฮะ โอ้ยไปไปไปแผลพ่อแม่ก่อน พ่อแม่เอิญหาแล้ว ใส่ใส่ใส่
เอา ใกล้ๆคนเด้อลูก
โอ
ใกล้ๆแล้วก็ไปหมองหันหมองทางพุ่นพร้อม
้ เนี่ย
นี่
ใกล้ๆพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่ เห็ด นี่
นี่นะ
สวยๆพี่น้อง
Mamma.
อย่า
คุณนะ
เมี่ยงลูก อะไรคะ อ้าว เอาขนมให้ลูก จะกินขนมไหม
Ja.
โอเค ให้น้องนั่งกินขนมเนาะตรงนั้น นี่ อยู่ขาอดนี่เลยลูก
เอาแล้ว
อะไรดิมามานี่
อาดมึงดูมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย คุณนะ โอ้ย มึงขามันดูขามันดู
Boring.
คุณนะมึงขามันพี่น้อง
ขามัน
โอ้โห
บ่หวั่นบ่ไหว เนาะ
คุณนะ
ทางพี่มาเลย
เอ้ย คุณนะพี่น้อง ขางาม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  เอ้ย พูนนะ พูนนะ
ดังปุด
บิขาออกอะ คักเนาะ
ขึ้นไปหันอีกมานี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มึงดู คุณนะคุณนะแม่เอ้ย
เนาะ พี่น้องเอ้ยบ่หวั่นบ่ไหว
Boring.
เห็ดแต่ขาเหลือง
Jag har
เออแว่นตาพี่
เดี๋ยวมาม่าเอาแป๊บนึงนะแล้วเรากลับบ้านลูก
เดี๋ยวเรากลับบ้านแป๊บเดียว คุณนะพี่น้อง
นี่ เอาเก็บคักเก็บเนี่ย เก็บคักคัก
คุณนะ
<laughs>
อู้มังกรนั่นดูพี่น้อง
ก้อนนี้ได้ตะขา
เออ นี่แม่เก็บมันละ คุณนะมาแป๊บเดียวพี่น้อง
เอาขนมให้น้องก่อนสิลูก
เออโอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ย
แว่นตาแว่นตา
คุณไหนไม่เพี้ยนนะ โอ้ยตาย คุณนะเราเก็บเก็บเก็บอย่างเดียวมาทำความสะอาด มึงดู
มาทางนี้ลูก
มึงดูพี่น้อง
Då?
มานั่งทางนี้
โอ้ย
นี่
สวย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 มากเลยพี่น้องเอ้ย
นั่งเลย มาให้ยูนั่ง
คุณนะโอ้ย มาคักแท้ ผู้เพิ่นผู้เมื่อย <laughs> กินมาม่าเด็ดแล้วพี่น้อง เออ พักผ่อนว่ามันพักเหนื่อยพักเบรกที่หาเห็ดแต่
เอาน้ำมาไว้ให้น้อง
เออ
น้องนั่งอยู่นี่ให้น้องนั่งอยู่นี่
โอ้มึงมันนั่งด้วย คือจากผู้ใหญ่ดีนะ
นี่ปิกนิกเด้อพี่น้อง
ปิกนิกเจสันหน่อย
ปิกนิกลูกเมีย เตรียมพร้อม เป็นขนม
น้ำโคกย่างดี นะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเห็นมานะ <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บซอยกันเด้อพี่น้อง
You can
เวินไปเลยว่ะพุ่นนะ
go
พุ่นนะพี่น้อง
โอเค
พุ่นนะ
เดี๋ยวมาม่า
เอ้ย มึงดอกนี้ดูพี่น้องเอ้ย
มาแฮะโอเค
โอ้ตาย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  ปาดพี่น้องเอ้ย
มาม่าเอานี่ตรงนี้แหละ
สวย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  โอ้ยพี่น้อง มึงหลังกอนี่พี่น้อง
นะมาเก็บมันโอ้ย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดู
โอ้ยมาทางนี้มาคักแล้วบ้านี่ดอกง่ายๆโอ๊ยเอ้ย
มาเก็บบางนี้ก้อนแม่เอ้ย
ไปทางไหน ไม่เป็นไรหนูกินไปกินเลยลูก
เนี่ยดูวีล่าดูคันวีล่าเฟิร์ส
ทิตา
พุ่นนะพี่น้อง
มาม่าแม่มาม่าอินตะโกซ้ำเลย อ่ะมาเก็บเห็ด
มาไอ้แม่ใส่เลยเนี่ยจับใส่เลย
แม่น
พี่น้องเอ้ย คักบ่
เนาะ
คักบ่
ปุ่น มาแป๊บเดียวสำดี
แบบเดียวกับขาซุ่มแล้ว <laughs> ตีนซุ่มแล้วนะ
ดินซุ่ม อ่ะไปเก็บหันมานะ
เออเก็บหันเนี่ย โอ้ย
ลุย แม่ลูกกิจกรรมเขาป่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ หยุดงานกันเสาร์อาทิตย์บ่ได้เฮ็ดงานก็
พุ่นน่ะ ขอบ
กิจกรรมคือเขาหาเห็ดเด้อค่ะ เขาหาเห็ดแม่ลูก
นี่ โอ
ผู้พ่อก็เฮ็ดงาน
้ย
เฮ็ดบ่เคยหยุดดอกนั่นน่ะ เฮ็ดงานฮอดเสาร์อาทิตย์
มึงดีดูพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ดอกปักใหญ่เลยพี่น้อง พุ่นนะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย
โอเค
พุ่นนะ โอ้ยเนาะ ดู
ละเสีย
น้องเก็บเก็บเก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ลองดู
พุ่นนะโอ้ย
พวกแกว่าดอกใหญ่ส่ำใดตื่นเต้นน้ำตัวข่อยบ่ บ่ได้มาเก็บโดนแล้วเก็บได้เห็ดทั่วหลาย
พุ่นนะ
เห็ดแต่ดำจนเห็ดแต่ขาเหลืองจนว่าใหญ่
พุ่นนะ
ล้อถ่าอยู่พุ่นน่ะนั่นเด้
อุดมสมบูรณ์
ทางนี้น้ำอุ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยอุดมสมบูรณ์คักปลานี่
ดอกหนึ่ง ไป
อยู่ติดบ้านซ้ำ
<laughs> หลังบ้านนะ
อ่ะ นี่ อยู่ทั้งตูดวัดแบบนี้ลูก
นะ
ลูกชายน้อยก็กินขนมปอกแป๊กปอกแป๊ก
โอ้ยงาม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 
อะไรลูก
นี่นะพี่น้อง พุ่นนะ พี่น้องเอ้ย
แว่นตา
ได้หูแม่เอ้ย นี่ นี่
ว้าย
โอ้มันเถ่าส่วนนั้นเราได้นะ เออ
ฮะเอ้า แม่นเฒ่าแล้ว
มันเถ่าจนนั้น
มันบ่เฒ่าดอกกินได้อยู่พุ่นน่ะอยู่เบิ่งขาดู พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเอ้
ดูดูดู
ย อ่อนน้ำตัวข่อยบ้องดู
พุ่นนะ พุ่นนะมันขานะ
บังดู
พุ่นนะโอ้ยงาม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 
พุ่นน่ะได้ที่เต็มกระตาแล้ว
<laughs> อันนี้เบาเดี๋ยวแม่เอ้ยมันนั่นแล้วเบาเบาเบา
เดี๋ยว
มันช้ำแล้ว มันเปื่อยแล้ว
เอามามามาดอกงามๆนี่มา
เออ นี่
เก็บดอกงามๆนะ
เก็บเลย
ขอป้ามได้มีความสุขพี่น้องเลย ตื่นเต้น ในการเก็บเห็ดข่อยเบิ้งพวกเจ้าเก็บเห็ดข่อยก็ตื่นเต้น
พุ่นนะ
เฮ็ดงานไปใจก็อยู่ป่าไป
<laughs> ขอน
นี่แหละเห็ดอันนี้กินได้เนี่ย
นั่นละเห็ดขอนเห็ดขอนน้ำผึ้งอย่าง
เนี่ยเห็นนะเห็ดขอนอันสนิม
เห็ดขอนสนิมอย่าง
นี่เด้เอาเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเพิ่นสิว่านั่นให้เด้
เห็นเนาะ
เออ เห็ดขอน เพิ่นก็กินได้นะมันเป็นยังไง
แถวเบา
ขอเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเก็บได้เห็ดอัน
แต่
เห็ดแต่ขาเหลือง
เห็ดแต่ขาเหลือง เก็บแต่เห็ดแต่ขาเหลืองได้พี่น้องเลยมื้อวันนี้ น้องเพิ่นนั่งตะมอพักอยู่ <laughs> เอาลุกขึ้นละ ใส่หลายปานใด
ไป วัดเอา
สวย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 เห็ดสวยมากเลยพี่น้องเอ้ย ลองดู คุณนะ โอ้ยดูดูพี่น้อง งาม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  เห็ดขางามเนาะถ้ามันเกิดอยู่ตรงมอดน่ะ เนาะ คุณน่ะโอ้ย
พวกเจ้าเห็นพวกเจ้าก็ เก็บแต่เห็ดทั่วแท้แต่ว่าดิ นี่ลายเก็บให้เบิ่งแล้ว
คุณน่ะ เก็บไป โอ้ยเนาะ งามงามมุกตะกร้าดูพี่น้องเอ้ย ไก่เต็มแล้วตะกร้าพี่น้อง โอ้ย
เอา บ่
คุณน่ะ โอ้ยคุณน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเก็บซอยกันพี่น้อง
ข้าวเก็บเป้านั่นได้อพี่น้องเอ้ยจะได้กลับบ้านได้อบ่นี่ลูกน้อยอยากกลับบ้านแล้ว
นี่เก็บแน่นน่ะ
อันไหนลูก
นี่น้ำ เห็ดแต่ดำมาคือบ่เห็นเพิ่นจะเทียได้แต่ดำก็ได้ นี่ดูพี่น้อง แบบมาทางนี้ก็เห็นอีก เพิ่นน่ะ
โอ้มางามแท้ อ่อนซ้อน เห็นพวกเจ้าเก็บข่อยก็อ่อนซ้อนเอามาเหยียบปักละ
เอ้ย เพิ่น <laughs> อยู่ ด่าข่อยเลย
เห็นบ่นี่
พูดนะ งาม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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดูพี่น้องโอ้ย พูดนะ พูดนะ สวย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  พี่น้องเอ้ยมึงดู
มาแน่ล่ะ เอาเจ๊สันเข้ามาคอมที่มามาเร็ว
พูดนะ
คอมคอม
โอ้ยสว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 ย
อย่าเซให้ดู เดี๋ยว มีเยอะเหรอลูก
พูดนะพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังมีอีก
สิได้เฮ็ดอันสิได้กลับ ห้องกลับบ้านแล้วเด้บ้านนี่ เดี๋ยวต้นลูกน้อย
ไหน เห็ดอะไรนะเจสัน
โอ้เห็ดหนังไก่
ใช่แล้วดุกติกเจสันเฮ้ย
เห็ดหนังไก่
อันก็ได้ ได้เห็ดอัน มันปู <laughs> ตาย เห็ดแต่ขาเหลืองเห็ดแต่ ขาเหลืองพี่น้อง คุณนะเห็นบ่นะ
Mamma.
อู้ยดอกใหญ่เลยบักละ
นะข้างในอีกคุณนะพี่น้อง
คุณนะโอ้ย โอเค
คักบ่
อ่อนซ้อนน้ำไผ่บ่คุณนะ
<laughs> งาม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 
ย่างกลับบ้านก็ เอาคือเก่า
เรียบร้อยโอ้ยเต็มตาเลยสิเป็นพี่น้อง
มันเด้งคุณนะ
คุณนะพี่น้อ
คุณนะ
ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาคักแท้ งามงามงาม เฮิ่นนะเฮิ่นนะตาเพิ่นนะ <laughs> น้องเท่าตัวข่อยดูพี่น้องเปียกเบิดแอดแลดพี่น้องเอ้ย
เดินได้
ซุ่มเบิดละ <laughs> เอ้ย โอ้ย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  <laughs> เห็ดอะ เอ้ย
จุ่มตะหักแท้ ดู
คุณนะจัดอีกไปนะ เนี่ยพี่น้องบุกน้ำกันเลย
มันหมดได้บ่เนี่ย
บุกน้ำลุยลุยน้ำพี่น้อง โอ้ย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  <laughs> มา อย่าล่มแล้วกัน มาโลดนี่ก็ได้เออ <laughs> เปียกเบิดละนี่เอาแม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 ่
Buka.
มันอยู่หม่องเก่ารู้ได้เห็ด
<laughs> คุณนะพี่น้องเอ้ยงามงามงาม
เนี่ย
Orange.
โอ๊ตเลย
Det var orange.
งามแต่ลูก
เออ
Orange.
Ja, den där är kantareller.
Ja, kantareller. Vad heter det kantareller?
Mm. Det här är trattkantareller.
Vad det heter kantareller?
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาแม่
Det här är trattkantareller.
Hä? Vad det heter kantarell?
Det här är det är trattkantarell.
Kantarell. Ja, vad heter kantarell?
Ja. Det är kantareller. Det heter
Vad är kantarell?
bara kantarell. คุณนะพี่น้อง เห็ด เห็ดแต่เห็ดมัน ปู
Det finns lite piggar.
เอาขึ้นมาสิ
เยอะ
ทำไมไม่เอา
คุณนะพี่น้องอันนี้ดู อันนี้ก็เป็นซี่นะพี่น้องเอ้ยมึงดู
นี่เด้ มันติดกันเด้ลูกมันอยู่ในอันนี่
โอ้ยงาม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 
อ่ะ
พี่น้องมึงดูเห็ดหนังไก่ ได้อีกแล้ว ว่าสิไปเอาก็ได้ เฮ้ย นี่ ได้อยู่ เอา
ระวังด้วยลูกระวังด้วย
ขามันอย่างเดียว คุณนะพี่น้อง เอาไปไม้เดี๋ยวเห็ดมันปูมาอีกแล้วพี่น้องดู เอ้ย
เด็กเต็มนะ
งามงาม โอ้ย เห็
หนังไก่
ดหนังไก่ คุณนะพี่น้อง
Mamma?
ฮะ
ขอบคุณครับ
อ่ะให้
โอ้ยแดดมาแล้ว โอ้ยมางามแท้บัดเนี่ยแดดอ่ะ
Baba.
มึงดูพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยๆ คุณนะ เวลากลับบ้านละ นี่ซี่ละ แดดมันเป็นใจแบบแม่เอ้ยเขาอยู่ต่อบ่บ่ได้ <laughs> เอ้ยนะ หนังไก่ มาหลายแท้ทักแก คุณนะพี่น้อง
มา
เดี๋ยวถ่ายรูปไม่ได้ไหมนะพี่นะ
หนูหมวกหนูอยู่ไหนลูกหนู
ละพี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามีละอ่ะบ๊ายบายแล้ว
บาย
บ๊ายบายเทียหนึ่ง
บาย
<laughs> คุณนะพี่น้องได้มาเต็มแล้วมันนะ
เอาเซบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายป้าป้านะอาหน่อยเร็ว
เอาละ เอาละพี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้ว
Bye bye.
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
เจสันกลับบ้านแล้วครับ เอาพูดไทยหน่อยสิเจสันกลับบ้านแล้วครับ
คานิเซียเจสันกลับบ้านแล้วครับ
Jason Bakau ครับ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วมาพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเจอกันปีหน้ามาเนี่ย มุงทรงคือสิบ่ได้ หา หายแล้วล่ะพี่น้อง
นี่ไงนี่แหละห้องหมักจุด
นี่ ไปพี่น้องเอ้ย